สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกุม ประจำเดือน นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างดู อ่าไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ ที่สำคัญดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์หรือบางคนบางท่านดูเพื่อความสนุกก็ได้นะคะ ถ้าแต่ถ้าใครดูแล้วไม่โอก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากดูลัคนาเกิดก็ดูได้นะคะ ถ้ารู้ลัคนาเกิดหรือว่าดูทั้งสองอย่างเทียบกันก็ได้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกุมนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ใบแรก สิบเหรียญเลยค่ะ ราศีกุมไพ่สิบเหรียญขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมคุณจะเป็นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ คำว่ามหาเศรษฐีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมีแค่มีกินมีใช้นะคะ แล้วก็ไม่ขัดสน นี่ก็ถือว่าถือว่าเป็นเศรษฐีสำหรับบางคนแล้ว แต่บางคนอาจจะมีมากกว่านั้นนะคะ ก็คำว่าเศรษฐีไม่ไม่เท่ากันนะคะ ของแต่ละคนนะ จ้ะ แล้วก็เห็นไหมคะ จะมีเงินเข้ามือค่ะ คุณจะมีโชค มีเงินเข้ามือ มีโชค มีลาภ มีเงินเข้ามือนะคะ อาจแต่อาจจะไม่เยอะ แต่ถือว่าก็มีเงินนะคะ แต่คุณก็มีรายจ่ายออกนะคะ ได้ไพ่ Nine of Pentacles นะคะ เงิน เงินเข้ามือ มีเงินจ่ายออก ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีค่าใช้จ่าย ทุกคนมีค่าใช้จ่ายหมดเลยค่ะ นะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณจะปวดหัวในเรื่องของการเงิน คิดเยอะ คิดมาก เครียดนะคะ บางคนบางท่านอาจถึงขั้นนอนไม่หลับ ก็เลยก็เป็นได้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ทำให้คุณคิดเยอะ คิดมาก เห็นไหมคะ คุณจะมีคุณอยู่ในมุมของตัวเอง ก็จะค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ คิดเยอะ อยู่ในมุมของตัวเอง ไม่ค่อยคุยกับใครนะคะ ซึ่งให้ระวังนะ ระวัง ระวัง เห็นไหมคะ มีเงินเข้ามาก็มีคนเข้ามาขอหยิบยืมนะคะ มีไพ่เจ็ด ดาบเข้ามาให้ระวังนะคะ คนเข้ามาหาผลประโยชน์ คนที่ทำอะไรลับหลัง คนที่ไม่ซื่อสัตย์ บางคนอาจจะโดนยืมเงินแล้วไม่คืนก็เป็นไปได้นะคะ เนาะ แล้วก็ เขาบอกว่าให้คุณน่ะคิดไว้เสมอว่าเวลานะไพ่หกดาบเวลาจะทำให้ ทุกอย่างดีขึ้น เวลาจะเป็นตัวเยียวยาที่ดีนะคะ ไพ่สิบถ้วยค่ะ ครอบครัวแฮปปี้มีความสุขดีนะคะ มีไพ่หก เหรียญนะคะ ถ้าใครกู้ยืมก็ผ่านนะคะ ผ่านนะคะ นะ และไพ่ใบสุดท้าย นะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ โอเค ไพ่คุณสวยนะคะ ของเดือนนี้ชาวราศีกุม ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่ง โอเค นะคะ ชาวราศีกุมเราจะเห็นได้ว่าได้ว่านะคะ ไพ่ขึ้นมาสวยและไพ่ใหญ่อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งไพ่ใหญ่ในรอบนี้ของคุณไพ่ใหญ่ไม่มีเลยค่ะนะคะ ก็มีแต่ไพ่ Minor Arcana นะคะ ก็มีไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญ เด็กถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญ เก้าดาบนะคะ ควีนถือถ้วย เจ็ดดาบนะคะ หกดาบ สิบถ้วยค่ะ แล้วก็หก เหรียญ หกไม้เท้านะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมคุณจะมีเงินเข้ามือ มีเงินเข้ามา มีเงินให้จับจ่ายใช้สอย แต่อย่างที่บอกให้ระวังคนที่เข้ามามาหาคุณโดยหวังผลประโยชน์นะคะ เข้ามาหาหวังผลประโยชน์ บางคนอาจจะทำว่าอะไรลับหลัง แทงข้างหลัง นะคะ เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณต้องรอเวลานะคะ ใจเย็นๆ รอเวลา เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เวลาจะนำพาไปนะคะ เวลาจะทำให้ปัญหาอุปสรรคบางอย่างมันเบาบางลงนะคะ อ่า แล้วก็ครอบครัวจะแฮปปี้มีความสุขนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็ในเรื่องของการงานคุณจะเด่นนะคะ ประสบความสำเร็จอาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ประสบความสำเร็จถือว่ามีความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละเรื่องนะคะ มาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ ในเรื่องของการงาน งานของชาวราศีกุม ให้การงานของคุณออกไพ่หก หกไม้เท้า หกไม้เท้านี่คือไพ่เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ เริ่มทำงานมานานหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไงแต่ว่าความสำเร็จก็มาแต่ต้องอาศัยระยะเวลาแล้วก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้คุณเหมือนกับ คิดเยอะคิดมากได้ไพ่ใบเดิม Queen of Cup นะคะ คิดเยอะคิดมากในเรื่องของการงานเหมือนบางทีการงานคุณค่อนข้างจะสับสนค่อนข้างจะงงบางทีไม่อยากรับรู้อะไรในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าการงานของคุณบางทีมันมันมันค่อนข้างจะวุ่นวายสับสนแล้วก็มันค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ แต่ว่าการงานของคุณจะมีคนเก่าๆคนเดิมๆนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนเดิมคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะ แต่อย่าลืมว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงอะไรก็แล้วแต่ได้ ก็ต้องใช้เวลานะคะ รอเวลานิดหนึ่งนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินอย่างที่บอกให้การเงินของคุณดีนะคะ มีเงินเข้ามือ มีเงินให้จับจ่ายใช้สอย มีเงินให้แบ่งปันคนอื่น บางทีคุณด้วยความที่คุณเป็นคนใจดี คุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นนะคะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณ บอกว่าการเงินของคุณมันจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอม รู้สึกเต็มอิ่ม ช่วงนี้จะมีงานเงินให้มา ให้หมุนให้นู่นนี่นั่น ไพ่บอกว่าให้คิดให้ดี หรือว่ามีภาระอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินให้ชะลอนะคะ ชะลอบางอย่าง บางอย่างไว้นะคะ บางทีอาจจะมีเงินก้อนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอยาก อยากทำอะไรทำ ทำ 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 โดยที่ว่าไม่ ไม่ดูใช่ไหม ฉะนั้นต้อง ต้องรอเวลานิดนึง บางทีบางสิ่งบางอย่างมันต้องอาศัยจังหวะและเวลาในการที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่การเงินในเดือนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหน่อยนะคะ มาดูในเรื่องของ ในเรื่องของโชคลาภ คุณจะมีโชคลาภไหมนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภของคุณ ไพ่เดทขึ้นมาก่อนเลย ไพ่เดท ควีนถือเหรียญ แล้วก็ อ่า เก้าดาบ ไพ่ใบเดิม ถามว่าโชคลาภเด่นไหม โชคลาภไม่เด่น แต่ถ้าอยากเสี่ยง อยากซื้อนะ อยากเสี่ยง อยากซื้อ หรืออยากลองดูก็อาจจะได้จากคนเจ็บ คนจาก คนตายนะคะ ของโชคลาภนะ คุณจะได้จากตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่เสี่ยงไม่ต้องเสี่ยงนะคะ เพราะว่าไพ่ไม่เด่นในเรื่องของการมีโชคลาภนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อย สุขภาพช่วงนี้ให้ระวังระวังระวังเรื่องการปวดหัว ปวดหัวเครียดนอนไม่หลับนะคะ มีเงินก็เครียดไม่มีก็เครียดนะคะ <laughs> สุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพของคุณดีนะคะ ถามว่าเป็นอะไรเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ อาจจะมีเครียดปวดหัวนิดหน่อยนอนไม่หลับนะคะ สุขภาพโดยรวมดีนะคะ อ่า สุขภาพ มาดูว่า อ่า มาดูว่าบางคนบางท่านชอบดูเรื่องของการเสริมดวง มาดูว่าไพ่อยากบอกอยากให้เราเสริมดวงในเรื่องอะไรบ้าง สำหรับชาวราศีกุมในเดือนมิถุนายนนะ ไพ่อยากบอกอยากให้เราเสริมดวงในเรื่องอะไรบ้าง ให้อยากให้เราเสริมดวงในเรื่องของการงาน การงานนะคะ การงานเสริมดวงในเรื่องของการงาน การงานเด่นนะคะ การงานมั่นคง อยากให้เราเสริมดวงโดยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ไหว้ที่เจ้าที่เจ้าทางในที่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 เราทำงานนะคะ ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นนะคะ เนาะ ในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ใครที่ไม่เคยไหว้เลยนะคะ ลองไปไหว้ดูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณประจำณที่ที่เราทำงานอยู่นะคะ โอเค มาดูต่อไปมาดูว่าไพ่อยาก เก็บเลยค่ะ ขออนุญาตเก็บไพ่ชุดนี้ <laughs> ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไร มีคำแนะนำคำเตือนอะไรบ้างนะคะ ไพ่แนะนำเรื่องปัญหาครอบครัว แล้วก็เรื่องความแข็งแรง ให้แนะนำในเรื่องของปัญหาครอบครัว ให้ระวังเนาะ ปัญหาครอบครัวจะมา จะมีมาให้คุณได้แก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ อยู่เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าปัญหานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ บางคนปัญหาเล็กๆ แก้ไขง่าย บางคนปัญหาใหญ่ โอเค แก้ไขยากก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไป แล้วก็บางคนอาจจะเป็นปัญหาปัญหาเรื้อรังนะคะ เป็นปัญหาเรื้อรังไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นปัญหาครอบครัวจะเข้ามาทำให้คุณเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับอยู่เรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นคุณต้องมีความเข้มแข็งแข็งแรง คุณต้องเด็ดขาด บางสิ่งบางอย่างมันต้อง ต้องเด็ดขาด ต้อง ต้อง ต้องฟันธงนะคะ เด็ดขาดมุ่งมั่นนะคะ ไม่งั้น ไม่งั้นปัญหาบางสิ่งบางอย่างปัญหามันไม่จบนะคะ อันนี้คือไพ่อยากเตือนคุณนะคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวมาดูว่า อ่า เราจะมาดูไพ่เกี่ยวกับ ความรัก ความรักของชาวราศีกุม จะเริ่มจากคนโสดก่อนเลยค่ะ ความรักคนโสดชาวราศีกุมนะคะ คนโสดชาวราศีกุมขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดชาวราศีกุมนะคะ คนโสด เราจะดูคนโสดก่อนเลยอะ คนโสดชาวราศีกุม คุณโสด ได้ไพ่ใบเดิม เก้าดาบนะคะ คนโสดช่วงนี้คุณมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องให้วิตกกังวล คุณเคยอกหัก เสียใจนะคะ ในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะ คุณอกหัก คุณเหมือนอกหัก คุณเศร้า เหงา เพราะรักเลยช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุม คนโสดนะคะ คุณเหมือนในเรื่องของความรักคุณนิ่งไปแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้ในเรื่องของความรักไม่เด่นเลยนะคะ ไม่เด่นเลย จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีปาฏิหาริย์เรื่องอะไร มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ เปลี่ยนไพ่เจ็ดดาบออกมาอีกแล้ว นะคะ มีคนเข้ามาหาคุณแหละ แต่เข้ามาแบบไม่จริงใจนะ เออ ไม่ต้อง ไม่ ให้ระวังนะ ระวัง ระวังนะ เป็นไพ่ให้เราระวังว่ามีคนเข้ามาหาคุณแล้วเข้ามาแบบไม่จริงใจ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมคนเดิมๆนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ปิดหูปิดตาไม่รับไม่รู้ดีกว่า หาทางออกไม่ได้นะคะ คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการงานดีกว่าเนาะ การงานของคุณเด่นนะคะ มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานการหาเงินนะคะ อ่า และ อืม ที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดคนที่เข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคนเก่าคนเดิม ซึ่งคนเก่าคนเดิมคุณก็รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ เข้ามารอบนี้เขาก็ไม่ ไม่จริงใจกับคุณแหละ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่า แต่ไพ่แนะนำบอกว่าให้คุณเรียนรู้กันนะ ให้เรียนรู้ อ่า สิ่งที่มัน ผิดพลาดในอดีต สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เรียนรู้ที่จะให้รู้จักการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วเอาบทเรียนในอดีตมาเป็นประสบการณ์ แล้วก็ อ่า ค่อยๆเป็นไปทีละขั้นทีละตอนทีละสเต็ปนะคะ มีคนเข้ามาจีบคุณนั่นแหละนะคะ เออ โอเค นี่คือไพ่ของคนโสดนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูสำหรับคนที่มีคนคุย คนโสดผ่านไป คนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อน สำหรับท่านที่มีคนคุยแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืม ดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ สำหรับท่านที่มีคนคุยแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่มีคนคุยอ่ะ เหมือนว่าคุณมอบความรักให้เขา มีความมุ่งมั่น มีความ อ่า มุ่งมั่นในเรื่องของความรัก แต่มีอีกคนเขานิ่งๆเฉยๆอยู่ นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ นะคะ ชาวราศีกุม คนหนึ่งอาจจะมอบความรักให้ คนหนึ่งยังนิ่งๆเฉยๆ ไพ่บอกว่า ไพ่ Temperance ขึ้นมา บอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุย คุณคุยอยู่ตอนนี้เป็นคนต่างชาติหรือเปล่า นะคะ อืม มีคนต่างชาติหรือเปล่าที่คุณคุยอยู่ แล้วคุณคุยอยู่หลายคนไหมคะ นะ เออ ให้มันบอกว่าอย่างนั้น บอกว่าให้คุณตั้งใจจริง มุ่งมั่นและตั้งใจแล้วคุณจะพบ คนที่ อ่า ทำให้คุณ ดูดีมีความสุข นะคะ แล้วก็เห็นไหมคุณต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ โอเค สำหรับท่านที่มีคนคุยอยู่นะ คุณเหมือนว่า อาจจะมีช้อยเยอะเหรอ คุณมีพันธะมีภาระเยอะ สุดท้ายพันธะและภาระ คุณมีพันธะภาระเยอะ คุณอยากมั่นคงในเรื่องของการงาน ถามว่าคุยก็คุยไหม คุณคุยหลายคน แล้วก็ที่สำคัญคุณคุยกับคนต่างชาติด้วยไหม นะคะ อืม แต่ว่าคนที่คุณคุยอยู่เขาก็ยังนิ่งๆเฉยๆอยู่นะ อืม ไพ่บอกว่ามันเป็นรักใหม่ของคุณนะคะ สำหรับคนที่คุณคุยเป็นรักใหม่ของคุณ แต่คุณต้องรู้จักรักตัวเองนะคะ นะ คุณต้องรู้จักรักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็เปิดใจที่จะให้ เปิดใจที่จะรับพลังงานดีๆ พลังงานที่ อ่า ที่ยิ่งใหญ่นะคะ พลังงานที่อยู่รอบตัวของคุณ คุณต้องเปิดรับพลังงาน Open your heart แล้วก็รู้จักรักตัวเองนะคะ แล้วก็คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ หรือเจอคนชมคนคุยใหม่ๆก็ได้นะคะ เนาะ อ่า ลองดูนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยเนาะ อืม ต่อไปค่ะ มาดูสำหรับท่านที่ ท่านที่มีคู่แล้ว ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของความรักไพ่บอกว่า ช่วงนี้ มีใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรลับหลัง ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน <laughs> มันเป็นเครื่องกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เป็นจังหวะชีวิตของคุณอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ตัวคุณนี่แหละที่เหมือนทำอะไรลับหลัง อ่า คู่ของคุณเขาก็มุ่งมั่น ทำงานหาทำงานอยากก้าวหน้าในเรื่องของการงาน นะคะ แต่ว่าตัวคุณ รู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยคุยกันหรือเปล่า ไม่ค่อยสื่อสารกัน ไม่ค่อยคุยหากัน นิ่งๆ เฉยๆ ต่างคนต่างอยู่ นะคะ ชาวราศีกุมคุณเหมือนนิ่งๆ เฉยๆ ต่างคนต่างอยู่ มีไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Sun บอกว่าจริงๆ คุณควรจะหันหน้ามาคุยกันนะคะ เปิดใจคุยกัน เปิดโลกทัศน์ดูนะคะ ไม่ใช่แบบ คิดถึงแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องอดีตเรื่องที่มันไม่โอเค นะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่ดาบขึ้นมา แปดดาบขึ้นมา บางทีมันเหมือน ปัญหามันมีรายล้อมรอบตัวแหละ เออ อ่ะ ช่วงนี้เหมือนกับว่า ไม่คุณก็เขาแหละ รู้สึกจะคิดเยอะ คิดมาก คิดเรื่องเก่าเรื่องเดิม ที่สำคัญคุณเป็นคนอ่อนไหวง่าย นะคะ อารมณ์อ่อนไหวง่าย อารมณ์เหมือน เหมือนตัวสำรองนะคะ แล้วก็ คุณเลยอยู่แบบ อยู่แบบแบบ โสดโสด ทำตัวเหมือนคนโสดเลย ทำไมไพ่ดูทำตัวเหมือนคนโสดจัง ขอทีวีไพ่ใบหนึ่งนะ อืม อ่ะ คุณเหมือนว่าต่างคนต่างอยู่เลยน่ะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากินไม่ค่อยคุยกันนิ่งๆเฉยๆนะคะ แล้วก็มีใครบางคนชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วด้วย อืม นะ สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ แต่ถ้าใครดูแล้วไม่โอเคก็ผ่านนะ คู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ก็ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจมากดูเพื่อความบันเทิงสนุกนะคะ ชาวราศีกุม ไพ่บอกว่าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณควรจะทำอย่างไร เพราะมันเป็นรักแท้ของคุณนั่นแหละ to love to love นะคะ บางทีบางอย่างคุณจะต้อง healing family issue ก็คือต้องเติมเต็มนะ เติมเต็มสิ่งที่ขาด แล้วก็รู้จักให้ รู้จักการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องดูแลกันพูดคุยกันนะคะ อันนี้คือ ในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ